ขอเปลี่ยน เอาละครับคุณผู้ชมครับได้เวลาไปตามหาไอเดียครับจากคุณผู้ชมทางบ้านเองนั่นแหละครับผมความคิดสร้างสรรค์มีเท่าไหร่นะฮะงัดออกมาให้หนำใจเลยทีเดียวนะครับอย่าเก็บเอาไว้ครับขอบอกว่าใช้ไม่ได้สนใจที่ไหนอย่าไปซีเรียสนะครับผมบอกมาแค่นี้พอชอบอยู่แล้วไอเดียจะมาช่วยแก้ปัญหาเสียงรบกวนในขณะโทรศัพท์ครับจะมีอะไรบ้างตามพล่ากุ้งมาเลยดีกว่านะครับผม พอ
ให้คุณหุยคิดอุปกรณ์ขึ้นมาที่แบบแก้ปัญหานี้คุณหุยคิดว่ามีอุปกรณ์อันอื่นไหมฮะ
อุปกรณ์เหรอคะถ้าให้คิดใช่ไหมคะก็อาจจะเป็นเครื่องดูดเสียงเล็กๆอะค่ะติดไว้ด้านหลังอะไรอย่างงี้ดีกว่า
เครื่องดูดเสียงรบกวน
ใช่เล็กๆติดไว้ด้านหลังสะดวกด้วยพกพาสะดวก
ทำไมทีมงานเราทำไมโง่อย่างนี้ทำไมคิดอะไรอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยดูเขาเดินแป๊บเดียวเขารู้เลยว่าเครื่องดูดเสียงเล็กๆคุณหุยถือว่าคุณหุยสุดยอดมากเลยครับ
อ่า
คุณหุยตอนนี้มีงานทำไหมฮะ
ตอนนี้อะค่ะก็
เอางี้เดี๋ยวผมไล่ทีมงานออกคุณหุยมาทำงานแทนดีกว่า
ค่ะ
เพราะดูแล้วคุณหุยสมองดีมากๆเลยเนี่ยคนอย่างเงี้ยหน้าแบบส่งเสริมหน้าให้ทำงานด้วย ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะไล่ออกเลยค่ะ
สุดยอดครับผม
อย่างแรกเลยค่ะ นึกถึงแหวนฝาหม้อเลยค่ะ เวลาเราคุยนะคะ ก็จะไม่มีเสียงเข้ามารบกวนเลย โดยใช้ข้างที่เป็นแหวนฝาหม้อเนี่ยค่ะ คุยแบบว่าเสียงจะเข้ามาไม่ได้อะค่ะ มีฝาหม้อกำบังอยู่ค่ะ
นึกถึงตุ่มเลยครับอย่างแรกครับโทรศัพท์มาปุ๊บลงตุ่มเลยครับตัดเสียงรอบข้างครับสะท้อนเสียงรอบข้างออกมาเลยครับ
ผมนึกถึงกระทะเลยครับเป็นอย่างแรกนะครับกระทะใบใหญ่นะครับเวลาทำกับข้าวให้คนเยอะๆครับจะมีกระทะใบใหญ่นะแล้วก็เอามากันไว้แล้วก็ฮัลโหลฮัลโหลอย่างนี้ได้เลยครับเสียงก้องดังกังวานอย่างดีเลยครับ
ถ้าเกิดเป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับผมอยากได้แบบปี๊บสมองกลครับพี่ข้างในมีเครื่องกลที่สามารถแบบระดับเสียงมันจะพอดีแล้วผมแบบได้ยินคนเดียวคนอื่นไม่ได้ยินเลยแล้วมันตัดเสียงอื่นออกไปได้ดีมากมันทำให้ผมชอบแล้วถ้าเกิดได้สักอันนี้ดีมากเลยครับสุดยอดครับ
และไอเดีย of the Week สัปดาห์นี้นะครับโดนใจผมมากครับเครื่องดูดเสียงเล็กๆติดที่มือถือแล้วเสียงหายไปเลย คุณหุยรับไปเลย นี่แป้งทอดนะครับผมรับไปเลยครับผมสุดยอด ไอเดียอย่างนี้ต้องมามอบรางวัล ขอขอบพระคุณนะครับทุกๆไอเดียนะครับที่มีมาให้กันทุกอาทิตย์เลยนะจ๊ะต่อไปครับถึงเวลาของการเปิดเผยแบบร่างครับของสิ่งประดิษฐ์ดูซิว่าก่อนที่มันจะมาเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สมบูรณ์แบบครับมันต้องผ่านอะไรมาบ้างยากเย็นแค่ไหนอย่าชักช้าเลยครับไปดูกันให้เต็มคราบเลยดีกว่าครับกับช่วงสเก็ตหยุดโลกมาครับพี่ผมช่วย ดึงอะไรเนี่ย โอ้
สกัดกั้นทุกเสียงรบกวนด้วยกล่องดูดเสียง ที่ผลิตจากช่องใส่ไข่อย่างดี เก็บเสียงเงียบกริบทันใจ วิธีใช้เหรอ ง่ายเวอร์ แค่สวมไว้ที่ศีรษะ แล้วออกไปโทรศัพท์ในที่คึกคักได้เลยจ้ะเอาแต่แม้กั้นเสียงแต่มิอาจกั้นสายตาที่เมียงมองมาได้ ไม่อายฟ้าดินก็ใช้ไปเถอะจ้ะโอ๊ยเจ๊อยากจะขำ บอกให้ทุกคนเงียบ อาจไม่มีใครฟัง งั้นต้องใช้เจ้านี่เลยจ้ะ เขตปลอดเสียงส่วนตัว ได้แรงบันดาลใจมาจากป้ายจราจร เมื่อใครเห็นก็ตาม เป็นต้องได้หุบปากด้วยอัตโนมัติทันทีเลยจ้า แต่ขอโทษ เธอคิดไปเองหรือเปล่า ใครจะมาหยุดเมาเพราะเห็นป้ายพวกนี้กันละจ๊ะ ไม่มีทางหรอกอย่าเจ๊ confirm มาแล้วจ้าที่คาดผมแบบใหม่ มาพร้อมกับที่อุดหูในตัว เสียงรอบตัวดังแค่ไหน อย่าหวั่นไหวอย่าได้แคร์ อุดหูไปซะ โลกเราก็เงียบดั่งเนรมิตได้ พิเศษสุดๆเลยอ่ะ เอาแต่ ผลข้างเคียงของที่คาดผมลบเสียงอะเหรอ คุณน่ะจะพูดเสียงดังโดยที่คุณไม่รู้ตัว อาจโดนกล่าวหาว่าเป็นพวกไม่มีมารยาทก็ได้นะ
แบบร่างกลายเป็นของจริงครับโอ้พระเจ้าไวอะไรขนาดนี้เราครับให้อำนาจการควบคุมสรรพเสียงในโลกนี้อยู่ในน้ำมือของคุณครับผมด้วยสุดยอดสิ่งประดิษฐ์ครับจากขอเปลี่ยนครับมีที่นี่ที่เดียวครับพร้อมแล้วใช่ไหมครับผมคุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วไปเจอกับสิ่งประดิษฐ์กันเลย น้องจ๋าออกมาจ้ะ นี่มาอะไรกันเนี่ย พระเจ้านี่มันคือสุดยอดสิ่งประดิษฐ์ประจำสัปดาห์นี้ครับมันมีชื่อว่า
ใหม่ ทรอสแป้งเย็นฟริชคูล
สุดยอดครับเป็นไงฮะใช้แล้วเนียนไหมฮะคุณฮะ ผมพูดกับเธอเธอยังไม่ได้ยินเสียงผมเลยครับคุณผู้ชมแสดงว่าของเขาดีจริงๆ